เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาหาคำตอบกันว่าตู้ปืนหายไปไหนนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะคือหลายๆคนที่เล่น Rebellion หรือ Gunslinger เนี่ยครับจะเข้ามาซื้อปืนปุ๊บปรากฏว่าตู้ปืนที่อยู่ตรงนี้หายไปแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปดูว่าตู้ปืนมันย้ายกันไปไหนนะครับผมมาก่อนอื่นเลยนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยมันเคยมีตู้ปืนขายปืนอยู่ตรงนี้นะครับผมสองตู้นะฮะแต่ตอนนี้นะครับผม patch ใหม่อัพมาเขาไม่รู้ว่าจัดระเบียบสังคมหรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะเขาก็ย้ายตู้ปืนไปที่ใหม่นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็หากันไม่เจอนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมมันก็อยู่ใกล้ๆที่เดิมนั่นแหละนะครับผมก็แค่เข้ามาที่ร้านขายอาวุธของพอนเตล่านะครับจากเมื่อกี้ใช่ไหมเดินออกขวาเรื่อยๆครับผมเลยน้ำพุมานิดนึงครับผมเข้าไปที่ร้านขายอาวุธนะฮะเมื่อเข้ามานะครับผมก็จะมี Npc นะครับผมสี่ตัวนะครับบอยแบนด์ทั้งสี่คนนี้นะฮะซึ่งจะอยู่ตามเมืองต่างๆนะครับผมแต่พิเศษนิดนึงตรงที่ Bullet Dealer ของเมืองพอนเตล่าเนี้ยมันสามารถซื้ออาวุธได้ด้วยนะครับ นี่แหละครับผมตู้ปืนที่หายไปก็อยู่กับ Bullet Dealer ของพอนเตล่านั่นเองครับผมปกติแล้ว Npc สี่ตัวนี้จะอยู่ตามร้านขายอาวุธหรือไม่ก็ร้านขายยานะผมเขาจะคอยขายพวกกระสุนปืนขายลูกธนูขายพวกระเบิดแสงอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ที่พอนเตล่าพิเศษนิดนึงก็คือจะมีขายปืนด้วยนะผมก็คือโยนตู้ปืนเข้ามาในตัวนี้นะครับปืนที่ขายก็เหมือนเดิมเดะเลยนะครับผมก็จะมีเนี่ยมินิเมที่ใส่ได้หนึ่งร้อยหกนะครับผมแต่หลายคนที่อ่ารับไม่ทันปืนกิจกรรมนะผมก็ต้องมาใช้ปืนกลของเลเวลหนึ่งร้อยหกแทนนะครับผมก็ก่อนหน้านั้นมันมีปืนที่ชื่อว่า Butcher นะผมแต่มันค่อนข้าง drop ยากมากครับผมดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่ารอจนหนึ่งร้อยหกแล้วค่อยมาใส่มินิเมก็ได้นะผมมีสองสล็อตแล้วก็ยิงค่อนข้างแรงนะฮะส่วนใครที่เอ้ยเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วนะครับผมก็สามารถใช้ตัว Heaven Feather and Hellfire ได้นะครับผมเป็นปืนสั้นนะครับทำให้ Desperado แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอันนี้แหละเป็นปืนที่คนเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วยังใช้มินิเมไม่ได้ให้มาใช้อันนี้ก่อนนะครับผมก็ความรุนแรงเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่นะครับแล้วก็ทำให้ Desperado แรงขึ้นด้วยนะครับด้วยความที่ Desperado แรงขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ไฟแดนแรงขึ้นด้วยนะครับผมด้วยปืนอันนี้นะฮะดังนั้นก็เป็นอีกกระบอกหนึ่งที่น่าจะมีใช้ไว้ตอนเลเวลเก้าสิบเก้าไปหนึ่งร้อยหกนะครับอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็มาแนะนำว่าปืนเขาย้ายมาขายที่ Npc แทนนะครับผมกระสงกระสุนเนี่ยก็เหมือนเดิมนะผมก็ซื้อกระสุนก็ได้เหมือนเดิมได้ทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ทำซองก็อยู่กับตัวนี้เลยนะฮะซองกระสุนนี่นะครับผมหลักๆไอ้สี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะผมขายพวกอุปกรณ์ต่างๆนะผมที่มันต้องใช้แล้วทิ้งอ่ะนะฮะธนงธนูก็มีขายนะผมแต่มันจะ ดี ซี ไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะยกเว้นปืนเมื่อกี้นะครับผมซึ่งมันยัง ดี ซี ได้อยู่นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ